สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อาร์ บี Creation ช่องที่ไม่ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนเปิลก็กลับมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะถือเป็นวันที่พิเศษแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะของพี่ๆม หก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันจบการศึกษาจากโรงเรียน Rajinibon อย่างเป็นทางการของพี่ๆเขาค่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะคะเนเปิลก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าพี่ๆเขาเนี่ยอยากทำอะไรเป็นสิ่งแรกหลังจากจบการศึกษาไป เดี๋ยวตามเนเปิลไปดูเลยค่ะ
อยากนอนค่ะ เพราะว่าเรียนโรงเรียน Rajinibon การบ้านเยอะมากๆ หนูไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากนอนพักผ่อนค่ะ
ก็อยากจะทำงานในสิ่งที่ ตัวเองชอบอย่างเต็มที่ค่ะ พอดีว่าจริงๆก็อยากทำธุรกิจมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า ช่วงเวลาที่เรียนก็ยังไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำเลยค่ะ พอถ้าหลังจากเรียนจบแล้วก็อยากจะ ได้ทำธุรกิจได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เอ่อหนูคิดว่าพอหนูสอบเข้ามหาเสร็จมหาลัยเสร็จแล้วอะค่ะ หนูอยากจะเอ่อไปเรียนเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมพิเศษอะค่ะ แล้วก็ไปทดลองต่อเอ่อหุ่นยนต์เพิ่มเติมด้วยค่ะ
นอนที่บ้านค่ะ เพราะว่า เอ่อม หกที่ผ่านมาก็คือหนักหน่วงมากทั้งแบบสอบเข้าแล้วก็ต้องอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากนอนทั้งวันเลยค่ะ
คืออยากที่จะพัฒนาตัวเองในทักษะต่างๆค่ะ ก่อนที่จะเข้ามหาลัยค่ะ
ก็อยากจะไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ในโรงเรียนก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เอ่อทุ่มเทกับการเรียนมากค่ะ ก็อยากจะไปเที่ยวเอ่อตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่ ก็อยากไปแบบทะเลภาคใต้กับที่ครอบครัวค่ะ
อยากเข้ามหาลัยค่ะ
เอออยากให้พ่อแม่ภูมิใจก็คือการติดมหาลัยแล้วก็ตั้งใจสอบเข้าค่ะ
อาจจะเป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะที่ต่างจังหวัดค่ะ เพราะว่าช่วงม หกนี้หนูไม่ค่อยได้ไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าอ่านหนังสือค่ะ
ขณะที่เรารอพี่ๆนะคะ มาถ่ายรูปกันที่บริเวณสนามด้านหน้าของโรงเรียนเนี่ยเนเปิลก็อยากจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบรรยากาศทางด้านข้างของโรงเรียนค่ะว่าครึกครื้นขนาดไหนนะคะ แล้วก็ขายอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ สอบถามนิดนึงค่ะ ขายอะไรบ้างคะ
วันนี้มีเอ่อช่อดอกไม้อะค่ะ แล้วก็มีมาลัยแบงค์ แล้วก็มงกุฎดอกไม้
สวยมากๆเลยทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่เขานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่พี่ๆเขาจะต้องเข้าหอประชุมแล้วค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรรอเราอยู่เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเนเปิลเนี่ยก็ได้มาทางสนามด้านหน้าบริเวณ สนามด้านหน้าของโรงเรียนราชินีบนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีผู้ปกครองทยอยกันเข้ามาเพื่อมาแสดงความยินดีให้กับพี่ๆม หก แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนเปิลก็อยู่กับผู้ปกครองนะคะเนเปิลอยากจะถามถึงความภูมิใจในตัวลูกสาวของพิกุลแก้วราชินีบนนิดนึงค่ะ ว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกสาวยังไงบ้างคะ
ค่ะ คุณแม่รู้สึกภูมิใจกับลูกสาวนะคะ ที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเอ่อเรียนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะทำให้เขาเอ่อถึงจุดเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะแล้วทางคุณพ่อภูมิใจยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจที่ลูกสาวเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้แล้วก็ซึมซับ เรื่องเกี่ยวกับกิริยามารยาทต่างๆเนี่ย ได้สั่งสอนตั้งแต่เด็กๆเลยจนกระทั่ง ถึงม หก ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเห็นที่ไรก็ชื่นใจก็ขอบคุณโรงเรียนที่ได้สั่งสอนอบรมลูกสาวเป็นอย่างดีจนวันนี้ก็ประสบความสำเร็จจบม หก แล้ว
ก็ น้องน้องเชอนะคะ อยู่ชั้นม หก แล้วนะคะ ก็จบการศึกษาเป็นจบจบ เอ่อจบเรียนชั้นม หก ปีนี้นะคะ ก็ค่อนข้างน้องเชอเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบเรียบร้อย แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ภูมิใจในการที่จะเป็น ลูกศิษย์ของโรงเรียน Rajinibon แห่งนี้เพราะเรียนเริ่มเรียนเนี่ยตั้งแต่ป สี่ อะค่ะจนถึงม หก นะคะเขาก็ภูมิใจในสถาบันแล้วก็รักโรงเรียนมากๆเลยค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าพี่เขา เรียนที่โรงเรียน Rajinibon ซึ่งเป็นเรียนโรงเรียนที่สอนภาษาไทย แต่พี่เขาสามารถสอบเข้าภาคอินเตอร์ รอบพอร์ตได้หลายคณะมากเลยค่ะลูก ได้ทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ธรรมศาสตร์ค่ะ
แม่ก็ภูมิใจค่ะที่น้องได้เรียนที่นี่จนจบม หก ค่ะ แล้วก็มีความประพฤติที่ดีแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ก็ รู้สึกภูมิใจนะคะที่ลูกได้เรียนที่โรงเรียน Rajinibon เพราะว่าได้รับความรู้ทางด้านวิชาการและด้านมารยาทนะคะค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะถามพี่นิดนึงค่ะว่าสิ่งไหนหรือว่าเรื่องอะไรของโรงเรียน Rajinibon ที่พี่อยากจะให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ก็ความเป็นกุลสตรีนะคะ แล้วก็ชุดโรงเรียนเรากับการถักเปียคู่เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยค่ะ
คืออาหารของโรงเรียน Rajinibon ค่ะ เช่นแกงเหลืองไข่เจียวนะคะ ซึ่งไม่ค่อยหากินได้ที่ไหนอะค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิดว่าเอ่อการเรียกว่าอะไร การ ใช้เวลา <laughs> กับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าเพื่อนๆที่โรงเรียน Rajinibon แบบทุกคนน่ารักมากค่ะ แบบคุยได้ทุกคนเลย คิดว่าถ้า เพื่อนๆน่ารักอย่างนี้ไปทุกๆรุ่นคงจะดีมากๆค่ะ
ถ้าเป็นสำหรับเรานะคะ เรารู้สึกว่าโรงเรียน Rajinibon นะคะคือจะมีคอนเซปต์เป็นกุลสตรีใช่ไหมคะ ซึ่งโรงเรียนอื่นนะคะไม่มีแน่ๆ แล้วก็มันจะเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราตลอดไปแน่ๆค่ะ แล้วก็อยากให้สิ่งนี้ยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ
ก็เป็นการที่สานการสานสัมพันธ์ของพี่น้องนะคะในโรงเรียน แล้วก็อยากให้รักษาการที่เรามีความสัมพันธ์ดีๆกับพี่น้องกันไปนานๆค่ะ
ก็มิตรภาพของเพื่อนๆพี่ๆชาว Rajinibon ของทุกๆคนค่ะ
คือเรื่องมารยาทค่ะ เพราะว่ามารยาทของทางโรงเรียนเรานะคะ เป็นจุดเด่นมากๆค่ะ ซึ่ง อย่างโรงเรียนเรานะคะ ก็มีการสอนมารยาทหรือแล้วก็มีการสอบมารยาทนะคะ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากๆค่ะทำให้เวลาเราออกไปในสังคมภายนอกค่ะ เราได้ใช้ตรงส่วนนี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนของหนูนะคะก็คือ จะเป็นเรื่องสานสัมพันธ์ค่ะ แบบว่าพวกเอ่อ สานสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระหว่างครูของโรงเรียนดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะให้คงอยู่ตลอดไปแบบว่าเป็นความรู้สึกอบอุ่นประมาณนั้นค่ะ
ค่ะและแล้วนะคะก็ถึงเวลาของมินิเกมถามมาตอบไวค่ะ ซึ่งก็คงจะเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างพี่ๆทีมสายวิทย์คณิต แล้วก็ทีมสายศิลป์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีการถามคำถาม สามคำถามนะคะ แล้วก็ให้แต่ละทีมผลัดกันตอบไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดติดขัดที่ใคร สาม วินะคะ เกิน สาม วิเนี่ยก็เป็นฝ่ายแพ้ไปค่ะ ค่ะคำถามของคู่แรกนะคะ คือให้พูดชื่อผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าหมาค่ะ
มะม่วง มะ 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 มะ
หมดเวลา
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
หมดเวลาหมดเวลาแล้วนะคะ คำถามที่สองของคู่ที่สองนะคะ ให้พูดชื่อขนมไทยค่ะ
ขนมชั้น
ทองหยอดค่ะ
ทองหยิบ
ฝอยทอง
เม็ดขนุน
อ่า ทับทิมกรอบ
หยิบลำดวนค่ะ
ตะโก้
จ่ามงกุฎค่ะ
บัวลอย
บัวหิมะค่ะ
ลอดช่อง
ทองม้วนค่ะ
บ้าบิ่นค่ะ
ทองหยอด
หมดเวลาค่ะ คำถามที่สามนะคะ ก็จะเป็นคำถามตัดสินคะแนนนะคะ ว่าฝ่ายไหนจะชนะไป คำถามที่สามนะคะก็คือ ให้พูดชื่อพันธุ์สายพันธุ์ของสุนัขค่ะ
ลาบราดอร์ค่ะ
โกลเด้นค่ะ
ปอมปอมค่ะ
ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ
ชาวชาวค่ะ
ชิสุค่ะ
ชิบะค่ะ
บางแก้วค่ะ
โอเคค่ะ จบค่ะ
ค่ะแล้วทางด้านหลังของเนเปิลนะคะ ก็จะเป็นวงดนตรีของโรงเรียนค่ะ ที่มาสร้างสีสัน สร้างความสนุก สร้างบรรยากาศให้งานอำลาอาลัยในวันนี้เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ